ค่ะ วันนี้นะคะก็จะขออนุญาตมาแชร์เป็น tips การสื่อสารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนค่ะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากเป็น tips เล็กๆที่ใช้ได้จริงเวลาที่เราต้องการสื่อสารกับนักลงทุนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ tips ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนนะคะให้ความสำคัญมากๆ แล้วก็ IR ทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือปรับใช้ได้ทันทีค่ะ โดย tips แรกนะคะจะเป็น tips เรื่องความโปร่งใสค่ะ เวลาที่เราพูดกับนักลงทุนค่ะ เราต้องใช้ข้อมูลที่ตรวจสอบได้ มี reference หรือแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะมีการคาดเดาไปเอง แต่การที่เรามี reference ชัดๆอะค่ะ จะช่วยให้นักลงทุนมั่นใจได้ว่าสิ่งที่องค์กรพูดเนี่ยค่ะ มีความน่าเชื่อถือและตรงไปตรงมาค่ะ tips ที่2นะคะ นั่นก็คือความสม่ำเสมอค่ะ ทุกๆครั้งค่ะ ที่เราสื่อสารไม่ว่าจะเป็นงานประชุมผู้ถือหุ้น ตัว Non-Deal Roadshow หรือแม้กระทั่ง Analyst Meeting อะค่ะ เนื้อหาทุกเวทีจะต้อง align กันหมด ทำให้นักลงทุนมั่นใจได้ว่า ไม่ว่าจะฟังเราที่เวทีไหนๆ องค์กรมีทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่เปลี่ยน narrative ไปมานะคะ ซึ่งความสอดคล้องตรงนี้สามารถสร้างความเชื่อถือได้อย่างมากเลยค่ะ สำหรับ tips ที่3นะคะ นั่นก็คือ tips ของความต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะ ตัวเศรษฐกิจจะค่อนข้างผันผวน อย่างเช่นปีที่แล้วเราเจอดอกเบี้ยสูง ปีนี้เราเจอตัวความเสี่ยงทางด้านการค้านะคะ แต่ทุกครั้งที่เราต้องสื่อสารนะคะ เราจะต้องย้ำว่าเป้าหมายหลักขององค์กรเนี่ยยังเหมือนเดิม ซึ่งความต่อเนื่องของตรงนี้ค่ะ จะทำให้นักลงทุนเห็นว่าองค์กรไม่ได้แกว่งไปตามสถานการณ์ แต่องค์กรเนี่ยมีเสถียรภาพและมีเป้าหมายในระยะยาวที่ชัดเจนค่ะ สำหรับ tips สุดท้ายนะคะ ก็เป็น tips ของความเท่าเทียมค่ะ นักลงทุนทุกกลุ่มค่ะ เขาจะต้องได้รับข้อมูลที่พร้อมกัน ไม่มีใครได้สิทธิพิเศษเหนือกว่ากันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีจัดงาน Analyst Meeting หรือจัดงานตัว Non-Deal Roadshow นะคะ ข้อมูลตรงนี้จะต้องถูกเผยแพร่ก่อน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกคนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน รายย่อยหรือนักลงทุนสถาบันค่ะ นอกจาก 4 tips ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การสื่อสารนะคะ มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และส่งพลังมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการเล่าเรื่องแบบ storytelling ค่ะ ซึ่งวิธีการเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มจากภาพใหญ่ก่อน ภาพ macro ก่อน แล้วค่อยต่อด้วยว่า impact ต่อองค์กรคืออะไร และเราจะปิดท้ายด้วยว่าองค์กรมีวิธีการรับมือและแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไรค่ะ ซึ่งการเล่าเรื่องแบบนี้นะคะจะทำให้นักลงทุนเห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเลขกระจัดกระจายเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ให้เห็นภาพว่าองค์กรมีการรับรู้ความท้าทายตรงนี้ องค์กรมีการวิเคราะห์ผลกระทบตรงนี้ และองค์กรมีทางออกที่ชัดเจนค่ะ โดยสรุปนะคะ tips ที่กล่าวมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความโปร่งใส ความสอดคล้อง ความต่อเนื่อง แล้วก็ความเท่าเทียมนะคะล้วนเป็นสิ่งที่ IR จะต้องยึดปฏิบัติไว้ทุกครั้งเวลาที่เราจะต้องสื่อสารกับนักลงทุนนะคะเพราะสุดท้ายแล้วนักลงทุนเขาไม่ได้ต้องการที่จะเห็นตัวเลขเยอะแยะมากมาย แต่เขาต้องการภาพ ต้องการความเข้าใจ ต้องการความชัดเจน และต้องการความมั่นใจค่ะ แผนที่องค์กรเนี่ยมีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่มันยังไม่แน่นอนนะคะ โดยการสื่อสารที่โปร่งใสและเท่าเทียมและต่อเนื่องตรงนี้แหละค่ะ ที่จะสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวให้กับองค์กร และทำให้องค์กรนะคะเป็น trusted partner กับผู้ลงทุนได้จริงๆค่ะ